Sorry ass D J.
สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้งจอ Android Highspec นะครับ ใน All New Pajero Sport สองพันยี่สิบ นะฮะ ป้ายแดง ก็ จอเดิมทำอะไรเป็นยุ่งยากนะครับ แต่โชว์ก็บอกเปลี่ยนจอเลย ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ระบบ control พวงมาลัยทุกอย่างใช้ได้ตามเดิม เพิ่มเสียง ครับลดเสียง เปลี่ยนโหมดครับ อ่า ตัวนี้ก็เปลี่ยน track นะครับ เปลี่ยน channel เดินหน้าถอยหลังไปนะครับ ได้หมดเลย คำสั่งเสียงนะครับ รับสายวางสายใช้ได้ครบตามปกตินะฮะ อ่ากล้องรอบคัน ตัวนี้นะครับสำหรับ สองพันยี่สิบ เนี่ยสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนสีของตัวรถได้นะครับ ที่ในโหมดกล้องรอบคัน อ่าคันนี้สี เทาดำนะฮะ เราก็จะเลือกเป็นเทาดำ อ่าปึ๊บกดค้างไว้ครับ ล็อกสีไว้แล้วนะฮะ ระบบกล้องรอบคันใช้ได้ครบตามเดิมเลยนะครับ การติดตั้งเป็นปลั๊กตรงรุ่นทั้งหมดไม่มีการตัดต่อสาย สเปคที่เราติดตั้งให้ก็จะเป็น High Spec นะครับ สอง ซี พี ยู RAM สี่ ROM หกสิบสี่ Android สิบ หน้าจอเป็น ไอ พี เอส เอช ดี Touch Screen นะครับ สอง อ่า สิบ นิ้วนะฮะจอกระจก สองจุดห้า ดี ก็มีความใสมากขึ้นนะครับ จอเพดานเราต่อออกทั้งสองโหมดนะฮะ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ ซึ่งจอตัวนี้รองรับการมี เอ วี อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ out ด้วยนะครับ ทำให้สามารถเราต่อจอเพดานใน เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ ภาพก็จะคมชัดมากกว่า ในโหมดของ เอ ยู เอ็กซ์ นี่ ฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ หน้าเมนู กลางคืนนะครับ ถ้าเปิดไฟก็จะมีไฟสีส้มที่ด้านข้างนะครับ แล้วก็พื้นหลังของเมนูก็จะเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้น ช่วยลดการแยงสายตานะครับการขับขี่เวลากลางคืน ถ้ากลางวันก็จะเป็นเมนูเทาอมฟ้าแบบนี้นะครับ สวยๆ ก็ตรงนี้จะเป็น widget นะฮะแผนที่ปฏิทินเวลานะครับ widget ของ ยู เอส บี เพลง Navigator นะครับ Google Map แล้วก็ เอฟ เอ็ม Radio ตัวนี้ก็เป็น shortcut ของฟังก์ชันพื้นฐานเลย เอฟ เอ็ม Radio Bluetooth ยู เอส บี Video ยู เอส บี เพลงนะครับ การตั้งค่า นี้ นี่คือฟังก์ชันพื้นฐานอ่ะเปลี่ยนโหมด อันนี้ ยู เอส บี Music นะฮะ เสียบแฟลชไดรฟ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เล่นตำแหน่งเดิมสองตัวนี้เสียบได้เลยครับ นะฮะแล้วก็มีในเก๊ะให้อีกหนึ่งเส้นทั้งหมด ยู เอส บี ใช้งานได้ทั้งหมดสามจุดเลยนะครับ ถัดมาจาก ยู เอส บี Music ก็จะเป็นวิดีโอ ก็โหลดไฟล์วิดีโอ เอ็ม พี สี่ เอ วี ไอ เอ็ม พี อี จี เอ็ม เค วี นะฮะ มาเล่นได้เลย แล้วส่วน Av in ตัวเนี้ยเราลิงก์ภาพกลับมาจากจอเพดาน ถ้าจอเพดานเราใส่เล่นเป็น ยู เอส บี เล่นไฟล์หนังนะครับ จากจอเพดานมันก็ส่งภาพกลับมาที่จอหน้าให้ครับ แต่จอเพดานเนี่ยเราปรับเป็นโหมด เอช ดี เอ็ม ไอ ไว้นะเพื่อความคมชัดของภาพ โอเคฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ ประมาณนี้ กด back ออกไปครับ เพื่อออกจากวิทยุ เอฟ เอ็ม ก่อน หรือถ้าปิดไปเลยนะครับ กดย่อแอปลงมาครับ กดปิด ตัวนี้ก็เป็นเคลียร์แอปทั้งหมดนะครับ ฟังก์ชันพื้นฐานไปแล้วนะฮะก็เป็นฟังก์ชันออนไลน์ที่เราลงให้ก็มีวิทยุไทยแลนด์เป็น เอฟ เอ็ม Streaming นะฮะ ฟังออนไลน์ได้เลย Line ที วี Netflix YouTube ดำ ลุกทีวีดูรายการบันเทิงนะครับไปดูรายการทีวีดิจิตอลทีวี YouFlix มีรายการสดมีบอลให้นะครับ แล้วก็ดูในส่วนของหนังด้วย Spotify ฟังเพลงออนไลน์ เอ็ม เอ็กซ์ Player ก็ไว้เล่นไฟล์วิดีโอครับ แล้วก็ตัวปรับแสงหน้าจอเวลาถ้ากลางคืนเนี่ยแสงมันยังจ้าอยู่จากการใช้งานนะครับ ก็ใช้ปรับแสงหน้าจอเนี่ยเข้ามาช่วยได้วิทยุไทยแลนด์ตอนนี้เราอยู่ที่ชลบุรีนะครับ ถนนพญาสัจจา ทู เอฟ เอ็ม ตัวนี้ก็จะมีโฆษณาหน่อยนะฮะ เพราะว่าเป็นฟรีแอปพลิเคชันอ่าเพิ่มเสียงนะครับ เสียงก็จะใสกว่าเรดิโอที่ใช้เสาอากาศนะฮะปรับแต่งเสียงได้นะครับ เรามีตัว Amplifier Equalizer นะครับ แบบ Pop Rock อ่า Jazz นะฮะ แล้วแต่ชอบในการปรับ ตัวนี้ก็จะเป็น ดี เอส พี เป็น Advanced ขึ้นมาครับ สามารถปรับระดับเสียงเพิ่มขึ้นได้นะฮะก็ให้เสียงที่ดีขึ้นกว่าเดิม วิธีการออกจากวิทยุไทยแลนด์เนี่ยถ้าเรากด back ไปอ่ะ มันยังเป็น มันจะเล่นเป็น background ให้นะครับ เราต้องกดย่อแอปลงมา แล้วก็รอกากบาทขึ้นมากดปิดครับ แบบนี้ อ่าปึ๊บ ต่อมาก็เป็น Line ที วี นี่ ดูย้อนหลังรายการต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นละครครับ ซีรีส์อะไรพวกนี้ Line ที วี จะปล่อยความละเอียดภาพมาแค่สูงสุดแค่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ความละเอียดความชัดก็ขึ้นอยู่กับตัวแอปพลิเคชันที่ปล่อยออกมา จอเพดานก็ลิงก์หากันอยู่นะฮะ ในโหมดของ เอช ดี เอ็ม ไอ ภาพลิงก์ก็หากันเลย อ่า ภาพแสงมันสะท้อนหน่อย โอเคกด Home ครับออกไปครับกด Back กดปิด Netflix นะครับ ลง Account Netflix ได้เลย ใส่อีมง password อะไรถ้าคุณคุณมีอยู่นะครับ ก็สามารถเล่นได้นะฮะ YouTube แวนเซตเป็น YouTube ดำ ไม่มีโฆษณา ค้นหาคำสั่งเสียง เจ็บจนพอ นะครับนี่เจ็บจนพอก็ขึ้นมาเลยเต็มไปหมด เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อ่า YouTube ดำถ้าเราเข้าโหมดกล้อง มันก็ยังรันอยู่นะครับ ตัวนี้จอเพดานจะแสดงกล้องด้วยคือข้างหน้าจอแสดงภาพอะไร จอเพดานก็จะเหมือนกันนะฮะ YouTube ดำจะไม่หยุดนะครับ จะไม่พอจะเล่นต่อเนื่องไปให้ เปลี่ยนเพลง ผู้โดยสารนะครับ ทั้งตอนสองตอนสามสามารถดูร่วมกับผู้โดยสารตอนหน้าได้เลย จอขนาดใหญ่นะครับสิบนิ้ว ตัวนี้ปรับความละเอียดเพิ่มขึ้นได้นะฮะรันมาสองร้อยสี่สิบก็อยู่ที่ว่าเปิดมาเท่าไหร่นะครับสี่ร้อยแปดสิบก็ปรับขึ้นไปครับ ออกก็ปิดลงไปครับ ลุกทีวี ดูเป็นดิจิตอลทีวีออนไลน์ไม่ต้องใส่กล่องทีวีใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ก็ช่องตามมาตรฐานครับสามห้าเจ็ดเก้าอ่า Workpoint Mono ช่องวัน ขยายเต็มจอนะฮะ เปลี่ยนหน้าจอก็แตะหน้าจอกด Channel ครับ ช่องมันก็จะอยู่ด้านข้าง เราก็มาเลือกเปลี่ยนได้เลยครับ ภาพชัดใสกิ๊กนะครับ ออกไปครับ มา YouFlix ตัวนี้ก็เป็นอีกแอปหนึ่งที่เพิ่มความบันเทิงนะครับ ทั้งรายการทีวีสด มี ทรู ไอ ดี ด้วยนะฮะ สามารถดูช่องรายการ ทรู ไอ ดี ได้ เปลี่ยนช่องทีวีสดนะครับ กดขยายตรงนี้มอขึ้นมาครับ เราก็จะเจอช่องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นอ่ะนี่โมโนพัช ซึ่งลุกทีวีไม่มีนะครับโมโนพัชเร็วภาพชัดใส หรือแม้แต่กระทั่งถ้าเป็นคอบอลนะครับ ถ้าคุณเป็นคอบอลก็เลื่อนไปเรื่อยๆครับ คุณจะเจอช่อง True Premier นี่นะครับพรีเมียร์ฟุตบอล กด play ครับ ตัวนี้เป็นรายการสดนะครับจะสดหรือ rerun ก็ดูได้เลย ฟรีนะครับ ถ้ามีบอลแข่งก็คุณเตะบอลเตะดูอยู่ไลฟ์อย่างเงี้ยคุณก็ดูได้ครับแกรี่เนวิล อ่าเวลูนี่นะครับ ก็ย้อนหลังบทสัมภาษณ์กันมา หรือจะเป็นช่องอ่ะยัง จะมีช่องอื่นๆเพิ่มนะก็ลองเลือกดูครับ เอ็น บี เอ มี Fox นะฮะ Fox หนึ่ง สอง สาม มากมายเลย เล่นได้ แล้วนั้นก็จะเป็น หนังซีรีส์ นะครับนี่ของ Netflix อ่า Triple Frontier ยิปมัน อ่า ลองกดดูกัน ซีรีส์ Netflix หนังของ Netflix นะฮะ รับชมได้เลย อันนี้ไม่ต้องลงทะเบียน ผ่าน Netflix ไม่ต้องมีรายเดือนนะครับ ดูได้เลย เรากดกอไปรอสักครู่นะฮะ มันกำลังค้นหาดู โอเค แบ็กออกไปครับ ต่อมาก็ Spotify เอ็ม เอ็กซ์ Player อันนี้ก็เล่นปกติอยู่แล้วนะครับ มีปรับแสงหน้าจอกลางคืน ถ้าเรา dimmer แล้วเปิดไฟหน้าปุ๊บต้องการรู้สึกมันสว่างอยู่ใช้แอปตัวนี้ช่วยครับ ถ้ามีโฆษณาก็รอสักครู่นะฮะ มันสามารถ dimmer หน้าจอได้ ปรับความสว่างสูงสุดได้นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมา เพื่อให้หน้าจอมัน dimmer แสงลงไปได้อีกนะครับ แล้วก็ Google Map ที่ขาดไม่ได้เลย หลายคนถามว่าแบ่งหน้าจอได้ไหมเล่นสองแอปได้ไหมได้ครับ นะครับกดปึ้ง Google Map แต่ผมแนะนำอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวขอปรับแต่งหน้าจอก่อนปิดไปก่อน โอเค กด Google Map มา เราสั่งนำทางให้เรียบร้อยเลยครับ ไปเซ็นทรัลชลบุรี นะฮะมัน ค้นหาเลยปุ๊บปุ๊บ อ่านี่เราบอกเซ็นทรัลชลบุรี แต่ถ้าเราลองสั่งใหม่นะครับ ไปเซ็นทรัลชลบุรี เดี๋ยวนะ ไปเซ็นทรัลชลบุรี นะครับ มันนำทางไปให้เลย
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนพระยาสัจจา เข้าสู่ซอยนาคมนตเสวี สามสิบ แล้วเลี้ยวซ้ายหลังจากเจเตียงอาหารเจ
โอ้นะครับ ร้านร้านนโชคเลยนะครับ เจเตียงอาหารเจ นี่ร้านนโชคเลย มันอ่านให้หมดเลยนะฮะ นี่นโชคนะครับนโชคอยู่นี่เจ้าของร้านนะครับ เจเตียงอาหารเจ ใครอยู่ชลบุรีนะฮะถนนพญาสัจจาหรืออยากมา อาหารเจร้านนี้นะครับ อร่อยมาก โอเค แล้วก็เราก็กด home ไหมครับ เดี๋ยวนะ เอามามา ให้มันนำทางไปก่อน
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนพระยาสัจจา
เรากด home
เข้าสู่ซอยนาคมนตเสวี สามสิบ แล้วเลี้ยวซ้ายหลังจากเจเตียงอาหารเจ
กด home ไปแล้วนะฮะ เราก็มาเปิดอาจจะดู YouTube แบบนี้ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ดูเป็นจอเล็กจอใหญ่ได้นะครับ โอเค ก็ขอบคุณนะโชคครับ สนใจติดตั้ง Android Highspec ครับ ใน Pajero Sport สองพันสิบห้าถึงสิบเก้า นะครับ หรือ สองพันยี่สิบ แล้วก็ตัวก่อน ศูนย์เก้าถึงสิบห้า ก็ มีรองรับทั้งหมดนะครับ ติดต่อเอกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณครับ